สวัสดีครับ มีหลายท่านนะครับเคยได้ยินว่าวัคซีนของโควิดเนี่ยต่อไปอาจจะมีการให้ทางจมูกนะครับหรือว่าเป็นการฉีดใต้ผิวหนังนะฮะหรือ intradermal route นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาว่าไอ้2วิธีนี้เนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นผมขอกล่าวถึงกรณีที่เราฉีดเข้าจมูกก่อนนะครับวัคซีนที่ได้รับการทดลองเป็นตัวแรกก็คือวัคซีนของ AstraZeneca ซึ่งเป็น adenovirus vector vaccine นะครับเหตุผลที่เราคิดว่าจะต้องมาทำการฉีดวัคซีนทางจมูกเนี่ย ก็คือว่าปกติแล้วเวลาที่เราติดเชื้อเราจะติดเข้าทางจมูกนะฮะหรือว่าทางเดินหายใจทางปากอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วการที่เราฉีดวัคซีนเข้าทางกล้ามเนื้อโดยการฉีดที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้กระตุ้นภูมิต้านทานเฉพาะที่นะครับภูมิต้านทานเฉพาะที่นี่คือผมยังไม่ได้เคยพูดถึงมาก่อนนะครับ แต่อาจจะกล่าวไปคร่าวๆนิดเดียวเองเท่านั้นนะครับเวลาที่เราเนี่ยมีการติดเชื้อตามเยื่อบุโพรงต่างๆของร่างกายเช่นทางเดินอาหารทางจมูกหรือไซนัสของเราเนี่ย หรือดวงตาก็แล้วแต่นะครับมันจะมีสารแอนติบอดีชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน A นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอิมมูโนโกลบูลินก็คือเป็นแอนติบอดีชนิดหนึ่งละกันนะครับที่มันสามารถที่จะมาจับกับเชื้อแล้วก็ทำให้เรามีภูมิต้านทานเฉพาะที่ได้นะครับภูมิต้านทานตัวนี้มันดียังไงนะฮะคือมันก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเชื้อเข้าไปในร่างกายเราได้เลยนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเลือดมันหลั่งออกมาข้างนอกเลยนะครับหลั่งออกมาตามเยื่อบุโพรงต่างๆของร่างกายของเราก็คือออกมาในน้ำตาในน้ำลาย ในน้ำมูกของเราหรือว่าพวกสารคัดหลั่งต่างๆที่เคลือบอยู่หลังโพรงจมูกหรือในไซนัสของเรานะครับเขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีภูมิต้านทานต่อโควิดเนี่ยออกมาตามช่องทางเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันไม่ให้โควิดเข้ามาในร่างกายเราก็คือสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราติดได้เลยนะครับซึ่งแตกต่างจากวัคซีนตัวอื่นๆนะฮะ แล้วนอกจากนี้ก็คือว่าถ้าเรา เกิดได้รับเชื้อโควิดเข้ามาเนี่ยโอกาสที่เราจะไปแพร่ให้คนอื่นนะมันจะน้อยลงด้วยนะครับหรืออาจจะลดต่ำลงไปมากเมื่อเทียบกับการฉีดชนิดเป็นชนิดเข้ากล้ามนะครับเพราะว่าเวลาที่เราฉีดชนิดเข้ากล้ามไปเนี่ยตัวแอนติบอดีที่มันกระตุ้นก็คือตัวอิมมูโนโกลบูลิน G นะครับซึ่งไม่ใช่อิมมูโนโกลบูลิน A นะครับอิมมูโนโกลบูลิน G เนี่ยมันจะไม่สามารถออกมาทาง เยื่อบุต่างๆได้นะครับมันจะป้องกันอยู่ในกระแสเลือดของเราแล้วก็ในน้ำเหลืองของเราเท่านั้นนะครับ ทีนี้เวลาที่เราฉีดเข้าทางจมูกเนี่ยนอกเหนือจากมันกระตุ้นอิมมูโนโกลบูลิน A แล้วมันยังกระตุ้นอย่างอื่นด้วยนะครับก็คืออิมมูโนโกลบูลิน G นะฮะนอกเหนือจากนี้มันกระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบเซลล์นะครับคือ cellular immunity นะครับซึ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนๆนะครับซึ่งมันเป็นตัวป้องกันหลักๆเลยนะครับที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เราเนี่ยมีอาการรุนแรงได้นะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันแบบเซลล์เนี่ย มันทำหน้าที่หลายแบบมากเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดแต่ว่ามันมีหน้าที่เช่นหนึ่งมันช่วยในการทำให้ร่างกายของเราสร้างแอนติบอดีได้ดีขึ้นนะครับช่วยในแง่ของการทำลายเซลล์ซึ่งติดไวรัสทำให้มันไม่แพร่ไปที่เซลล์อื่นนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการควบคุมไม่ให้การอักเสบมันมากจนเกินไปนะครับมีด้วยการหลากหลายหน้าที่นะฮะและการที่เราให้วัคซีนทางจมูกเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นภูมิต้านทานพวกนี้ได้ครบทุกแบบนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเราไม่ทำแบบนี้กันทั้งหมดเลยนะฮะ สิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอมาในการฉีดวัคซีนทางจมูกในอดีตเนี่ยจริงๆมันมีมาก่อนแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นวัคซีนของไข้หวัดใหญ่ที่ให้ทางจมูกเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่เราให้ทางจมูกเนี่ยข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือภูมิคุ้มกันมันอยู่ไม่นานนะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะหมดไปจากร่างกายทีนี้ เนื่องจากว่าวัคซีนที่เรามาให้ทางจมูกที่เป็นไวรัสเวกเตอร์เนี่ยมันใหม่มากนะครับปกติถ้าเป็นเรื่องของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะเป็นเชื้อตายนะครับที่เราเอามาฉีดเข้าไปทางจมูกแล้วก็บางกรณีเป็นเชื้อเป็นก็มีนะฮะที่เชื้อมันยังไม่ได้ตายสนิทเพราะว่ามันกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีกว่าเชื้อตายนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นอะดีโนไวรัสเวกเตอร์อย่างตัวของ แอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่แน่ใจว่าภูมิต้านทานที่กระตุ้นเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับและอาจจะต้องมีปรับสูตรอะไรอีกหรือเปล่าจำเป็นจะต้องให้ซ้ำบ่อยแค่ไหนนะครับทีนี้เขามีการทดลองในสัตว์ทดลองนะฮะในสัตว์ทดลองก็พบว่ามันก่อเกิด ภูมิต้านทานที่ดีนะครับในทางด้านเป็นอิมมูโนโกลบูลิน A ซึ่งเป็นภูมิต้านทานที่หลั่งออกมาตามสารคัดหลั่งต่างๆนะครับภูมิคุ้มกันชนิดอิมมูโนโกลบูลิน G นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ดูว่าภูมิต้านทานพวกนี้มันอยู่ไปได้นานเท่าไหร่นะฮะแต่ว่านี้ที่ผมบอกก็คือเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าภูมิต้านทานที่ให้ไปทางจมูกเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานอาจจะต้องมีการฉีดซ้ำนะครับ ตอนนี้มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของอังกฤษเนี่ยเขาก็ทำการศึกษาในคนอยู่นะครับแต่ว่าผลยังไม่ออกมานะครับยังเป็นผลแค่แรกเริ่มอยู่นะครับเพราะว่าเขากำลังทดสอบดูว่าจะให้แค่โดสเดียวหรือจะให้2โดสจะเป็นโดสในขนาดที่ต่ำกว่า ชนิดที่ให้ทางกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะให้ต่ำกว่าได้นะครับก็ต้องมาดูว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไงแล้วก็ภูมิต้านทานที่ให้เนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับถ้าภูมิต้านทานอยู่ได้นานเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับในกรณีที่ว่าเรากลัวเข็มนะครับเราสามารถที่จะให้วิธีนี้ได้นะครับแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะให้ อาจจะเอาไปให้เองที่บ้านเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเป็นพิเศษมันเป็นหลอดเฉยๆแล้วก็มีไวรัส มีอะดีโนไวรัสเวกเตอร์อยู่ในนั้นนะครับซึ่งอาจจะจัดเก็บง่ายกว่าแล้วก็ให้เองที่บ้านก็ได้อันนี้อาจจะเป็นในอนาคตนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือว่ามันอาจจะ ส่งง่ายกว่ากรณีของ Pfizer Moderna ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเก็บในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆซึ่งเอาไปทำที่บ้านเองไม่ได้แน่นอนจำเป็นจะต้องทำในสถานพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแตกต่างจาก วัคซีนที่ให้ด้วยวิธีอื่นนะครับ ต่อมาคือวัคซีนซึ่ง บอกว่าจะมาฉีดใต้ผิวหนังได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เห็นประเทศไทยก็ออกมาพูดเรื่องนี้กันเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ ดั้งเดิมนะครับที่เราจะเอาวัคซีนใต้ผิวหนังออกมาใช้นี่คือทำไมเราถึง จะคิดเอาแบบนี้ออกมาใช้นะครับขั้นแรกก็คือว่าปริมาณวัคซีนที่เราให้ใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะน้อยนะฮะเมื่อเทียบกับปริมาณที่เราจะให้ทางกล้ามเนื้อนะครับโดยโดสเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ1ใน4ถึง1ใน5ของโดสที่เราให้ทางกล้ามเนื้อเลยนะครับเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นได้เพราะว่าบริเวณใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่า antigen presenting cell นะครับเซลล์กลุ่มนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะจับสิ่งแปลกปลอมนะครับแล้วก็เอาไปนำเสนอให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานออกมากำจัดพวกสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้นะครับ และเหตุผลที่ว่ามันอยู่ใต้ผิวหนังทันทีเลยก็เพราะว่า ปกติเนี่ยด่านแรกซึ่ง สิ่งแปลกปลอมเนี่ยจะเข้าไปทำร้ายร่างกายของเราได้ถ้าผ่านจากด้านนอกเนี่ยก็ต้องผ่านผิวหนังก่อนถูกไหมฮะแล้วใต้ผิวหนังลงไปติดเดียวเองเลยอาจจะไม่ถึงมิลเลยด้วยซ้ำไปมันจะมี เซลล์พวกนี้อยู่นะครับคอยจับกับตัวสิ่งแปลกปลอมดังนั้นจึงเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราให้วัคซีนไปบริเวณนี้ซึ่งมีเซลล์พวกนี้อยู่เยอะมากๆนะครับมันก็มีโอกาสที่เซลล์พวกนี้จะนำพาเอา วัคซีนของเรานะครับไปบริเวณที่ร่างกายจะทำการตอบสนองได้อย่างดีมากนะครับ ก็เป็นการที่ใช้วัคซีนให้มันประหยัดมากขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีวัคซีนไม่เพียงพอในโลกใบนี้ซึ่งจริงๆก็ไม่เพียงพอณปัจจุบันนะครับเรามีวิธีอะไรไหมที่สามารถที่จะทำให้วัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถให้ได้มากโดสที่สุดนะครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่คิดขึ้นมานะครับถามว่าวัคซีนแบบนี้เนี่ยเคยมีมาก่อนหรือเปล่าเคยมีนะครับวัคซีนที่รู้จักดีที่สุดในปัจจุบันก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้านั่นเองนะครับซึ่งวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็จะมีการฉีดด้วยกัน2แบบแบบแรกคือฉีดเข้ากล้ามโดยฉีดไปทั้งไวออลที่เราทั้งขวดที่เราได้มาเลยนะครับกับแบบชนิดฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ แต่ที่นี่มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งคือเราจะไม่รู้ว่าโดสเท่าไหร่ถึงควรจะใช้อย่างของกรณีวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็จะมีวิธีการฉีดที่หลากหลายนะครับเช่นว่าเขา แบ่งเป็น 5 ช่วงเวลาที่เราต้องฉีดนะครับในช่วงเวลามันก็จะมีหลายๆโดสหลายๆหลายๆรูปแบบที่เราฉีดได้นะครับอย่างเช่นอาจจะมีเคยถ้าเป็นทางการแพทย์หน่อยอาจจะเคยได้ยินคำว่า 804011 222011 อย่างเงี้ยไอ้ตัวเลขพวกนี้หมายความว่า ตัวเลขตัวแรกก็หมายความว่าครั้งแรกฉีด8ที่นะครับหรือบางกรณี 804011 เนี่ยคือคำแรกคือเลข8นี่คือ8ที่8ตำแหน่งที่เราต้องฉีดนะครับ หรือ 222011 2 ตัวแรกก็คือหมายความว่าครั้งแรกที่เราฉีดต้องฉีด2ตำแหน่งนะครับไม่ใช่ฉีดตำแหน่งเดียวตรงนี้จะเป็นตัวที่แปลกอย่างหนึ่งแล้วว่า ถ้าเราจะเอามาฉีดใต้กล้ามเนื้อใต้ผิวหนังเนี่ย เราฉีดตำแหน่งเดียวพอหรือเปล่า เพราะว่าขนาดของวัคซีนพิษสุนัขบ้ายังฉีดหลายตำแหน่งเลยนะฮะแล้วไม่ได้ฉีดแค่ครั้งเดียวจบนะครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้าฉีดหลายครั้งนะครับ3-5 ครั้งนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นวัคซีนชนิดหนึ่งก็ 3-5 ครั้ง แต่เราต้องแฟร์อย่างหนึ่งก็คือว่าวัคซีนที่ใช้กับ สุนัขบ้าเนี่ยกับวัคซีนที่เป็น adenovirus vector หรือวัคซีนของ mRNA เนี่ยมันทำด้วยเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะกระตุ้นภูมิต้านทานได้ไม่เท่ากันนะครับงั้นก็ต้องมาดูก่อนว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องฉีดทั้งหมดหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ตำแหน่ง หรือว่าเราจะฉีดตำแหน่งเดียวแล้วโอเคเลยนะครับด้วยวัคซีนชนิดของเป็น mRNA วัคซีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่ยังไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ผลออกมาเลย สรุปว่าเราต้องใช้โดสเท่าไหร่กันแน่ ต้องฉีดกี่ตำแหน่ง ต้องฉีดบ่อยแค่ไหน อันนี้เรายังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับ ก็ต้องทดลองต่อก่อนนะครับ ทีนี้ถามว่าปัญหาอะไรที่จะตามมาจากการฉีด ตัวนี้จากการฉีดใต้ผิวหนัง 1 การฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยมันเป็นการฉีดซึ่งยากกว่าวิธีอื่นๆนะครับและต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็แน่นอนว่าจำเป็นจะต้อง มีความแม่นยำนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดผิดที่นะจะไปฉีด ลงลึกเข้าไปอาจจะไปโดนชั้นไขมัน หรือชั้นที่เป็นกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เจอกับไอเซลล์ซึ่งเราบอกกันนะครับเป็น antigen presenting cell เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณบางๆ ระหว่างชั้นผิวหนัง ลงไปใต้นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเราฉีดไปลึกกว่านั้นก็จะพลาดเซลล์กลุ่มนี้ไปได้ ก็จะทำให้ภูมิต้านทานที่เราได้เนี่ยอาจจะ ไม่เท่ากับคนอื่นๆที่ฉีดถูกบริเวณนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะยากหน่อยนะฮะพยาบาลที่ ไม่ค่อยได้ทำงานทางด้านนี้เนี่ยบางครั้งก็อาจจะฉีดไม่ถูกต้องหมอเองก็อาจจะฉีดได้ไม่ถูกต้องนะครับ เวลาที่เขาฉีดเนี่ยก็คือฉีดใต้ผิวหนังตรงผิวหนังนั้นจะต้องนูนขึ้นมาให้เห็นชัดนะครับ ถ้ามันไม่นูนเนี่ยแน่นอนว่าภูมิต้านทานอาจจะไม่ได้ทีนี้ก็จะมีคำถามแล้วว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติเราฉีดผิดแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะฮะจะฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่งไหมหรือว่าจะไม่ต้องซ้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของอนาคตแล้วที่เราจะต้องไปคุยกัน แต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยจะมี การทดสอบอย่างหนึ่งการเรียกว่าการทดสอบวัณโรคนะครับหรือ tuberculin test นะครับซึ่งเป็นการทดสอบใต้ผิวหนังเหมือนกันนะฮะตรงนี้พยาบาลหลาย ๆ ท่านที่เคยทำ test นี้มาเนี่ยจะชำนาญ เพราะว่ามันจะเป็นเข็มเล็ก ๆ นะฮะฉีดเข้าไปใต้ผิวหนัง ให้มันบวมขึ้นมาเหมือนกับกรณีที่เราจะฉีดวัคซีนชนิดใต้ผิวหนังแบบนี้นะครับและเราพบว่าถ้าเกิดสมมติฉีดแล้วมันไม่นูนขึ้นมาหรือเราฉีดผิดเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วก็อ่านผลเหมือนเดิมได้นะฮะแต่เนื่องจากเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญผมคิดว่าเขาจะต้องเอาให้มั่นใจจริง ๆ ว่าถ้าฉีดผิดแล้วเนี่ยโอกาสที่ภูมิต้านทานมันจะแตกต่างมาจากการฉีดถูกนะมีมากน้อยแค่ไหน แล้วท่านลองดูนะฮะถ้าวันหนึ่งท่านต้องเป็นพยาบาลที่ต้องฉีดคนไข้นะครับ เป็นหลายร้อยคนสมมุติถ้าท่านฉีดหลายร้อยคน การฉีดเข้ากล้ามเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากปักเข้าไปทั้งเข็มแล้วก็ฉีดได้เลยนี่ง่ายที่สุดนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นฉีดใต้ผิวหนังท่านจะต้องละเอียดอ่อนนะครับเข้าไปช้าๆและฉีดทีละช้าๆให้มันเข้าไปฉีดเร็วก็ไม่ได้เดี๋ยวมันรั่วออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทางเทคนิคเนี่ยมันจะยากกว่าและทำหลายๆเคสทำเป็นร้อยเคสเนี่ยแน่นอนว่าเคสหลังๆท่านจะต้องล้านะฮะท่านต้องล้าท่านต้องทำได้ลำบากมากขึ้นนะครับว่าโอกาสที่จะพลาดก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันนะครับดังนั้นเวลาที่ในขณะนี้เนี่ยกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะ ผมยังไม่เห็นด้วยนะครับถ้าจะเอาออกมาใช้ทันทีนะครับเพราะว่าเรายังต้องรู้อีกหลายอย่างอย่างแรกก็คือว่าภูมิต้านทานที่เอาไปใช้จริงๆเนี่ยฉีดเข้าไปเนี่ยโดสเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับอย่างที่2ก็คือว่าท่านจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าท่านฉีดผิดเราจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะเพราะว่านี้มันเป็นปัญหาทางการปฏิบัติแน่นอนนะฮะเพราะว่ายังไงก็ต้องมีการฉีดผิดแน่ๆนะฮะมันไม่เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะฉีดถูกทุกเคสนะฮะแล้วภูมิต้านทานถ้ามันไม่เท่ากันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่เหลือก็คือว่าถ้าท่านยังไม่แน่ใจว่าจะต้องฉีดกี่ตำแหน่งฉีดบ่อยแค่ไหนอันนี้เอาออกมาใช้ไม่ได้นะครับมันจะต้องให้รู้ก่อนนะครับต้องมีการทดลองที่แน่นอนซะก่อนถึงจะเอาเรื่องของการฉีดใต้ผิวหนังออกมาใช้นะครับและมากไปกว่านั้นในทางปฏิบัตินะครับในขวดขวดหนึ่งนะฮะเวลาที่เราจะเอามาฉีดแบบนี้เนี่ยมันจะต้องแบ่งโดสออกมาถูกไหมครับ แล้วไอ้วัคซีนของ mRNA ชนิดนี้ถ้าเราใช้ mRNA นะครับมันเก็บอยู่ข้างนอกได้ไม่นาน โอเคถ้ามันเก็บอยู่ข้างนอกได้ไม่นานหมายความว่าถ้าท่านฉีดไม่หมดหรือฉีดแล้วมันจะมีส่วนเหลือเนี่ยมันก็จะต้องทิ้งไปบ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้คิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าประชาชนที่ต้องการจะฉีดก็คงจะเยอะมากดังนั้นการที่เราเอาวัคซีนออกมามันก็น่าจะฉีดได้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีของ ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นฉีดเข้าทางจมูกหรือฉีดเข้าใต้ผิวหนังทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองแค่เฟสแรกเองนะครับยังไม่แนะนำให้เอาออกมาใช้ถ้าใครเอาออกมาใช้ตอนนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับต่อให้จะเป็นภาวะฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่หรือท่านมีวัคซีนไม่เพียงพอก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า มันมีหลายอย่างเลยซึ่งเรายังไม่เข้าใจนะครับและถ้าเรายังไม่เข้าใจเราจะบอกไม่ได้ว่าภูมิต้านทานที่ท่านได้มาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าแล้วมันจะกันอะไรได้แค่ไหนนะครับโอเคถ้าสรุปก็คือ ค่าของที่ปัจจุบันทดลองในจมูกคือ AstraZeneca นะครับตัวนี้เราจะต้องรู้โดสของมันว่าต้องทำโดสเท่าไหร่กันแน่นะครับต้องทำกี่ครั้งนะครับภูมิต้านทานที่ได้เนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานจากประสบการณ์ที่เราเคยทราบมาจากการใช้วัคซีนชนิดอื่นที่เข้าทางจมูกมาก่อนนะครับเรารู้ว่ามันอาจจะอยู่ได้ไม่นาน คล้ายๆกับกรณีที่ท่านติดโควิดผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกลไกเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าท่านติดโควิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสใน3เดือนแรกที่ท่านจะไม่ป่วยเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงนะฮะโอกาสที่ท่านจะป่วยหลังจาก3เดือนเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเชื้อเข้าไปทางจมูกเนี่ยกับวัคซีนเข้าไปทางจมูกโอกาสที่มันจะกระตุ้นภูมิต้านทานมีนะครับแต่มันอาจจะไม่นานอาจจะอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะฮะนั้นเป็นที่มาอย่างหนึ่งที่ว่าโอเคในอนาคตท่านอาจจะต้องปรับสูตรว่าฉีดเข้าจมูกต้องทำกี่ครั้งทำที่บ้านได้ไหมนะฮะหรือว่าท่านจะเป็นจะต้องฉีดเข้ากล้ามร่วมไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ข้อดีของการฉีดเข้าจมูกก็คือ1มันทำง่ายคนกลัวเข็มก็ไม่ต้องกลัวนะครับทำที่บ้านได้ ไวรัสมันค่อนข้างที่จะ เสถียรนะฮะในอุณหภูมิห้องหรือในตู้เย็นอย่างเงี้ย จัดเก็บง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานเฉพาะที่ที่เรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน A ทำให้ท่านสามารถที่จะป้องกันการติดได้นะครับแล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้นะตรงนี้คือข้อดีของกรณีแบบฉีดเข้าจมูกนะฮะ กรณีที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังท่านจะต้องรู้ก่อนว่า มันอาจจะกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีกว่าจริงนะครับแต่ว่าการฉีดใต้ผิวหนังมีเรื่องทางเทคนิคที่ซับซ้อนกว่าอาจจะฉีดเยอะๆนะก็จะมีพลาดได้นะครับแล้วก็ฉีดกี่จุดอันนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าต้องฉีดกี่จุดฉีดบ่อยแค่ไหนนะฮะและภูมิต้านทานที่สร้างมาได้เนี่ยมันจะแตกต่างจากการที่ฉีดเข้ากล้ามแค่ไหนจะต้องเอามาเทียบกันให้หมดนะครับและที่สำคัญคือเวลาที่อ่านงานวิจัยเหล่านี้เราจะต้องรู้ว่า เวลาที่เราเอามาเทียบกันเนี่ยจะต้องเทียบที่ระยะเวลาเหมือนกันนะครับเช่นถ้าท่านฉีดเข้ากล้ามนะครับ ยกตัวอย่างของไฟเซอร์ ท่านฉีดห่างกัน3อาทิตย์โอเคฉีดเข้ากล้ามห่างกัน3อาทิตย์นะครับและถ้าท่านฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ท่านจะต้องฉีดเหมือนกันนะครับถ้าท่านจะเอาเปรียบเทียบกันเป๊ะๆเลยคือต้อง3อาทิตย์แล้วฉีดเข้าใต้กล้ามเนื้อกับใต้ผิวหนังเนี่ย ต้องให้มันระยะเวลาเท่ากันและท่านจะต้องวัดภูมิต้านทานที่เวลาเหมือนกันนะฮะถ้าท่านวัดภูมิต้านทานที่คนละเวลากันมันเทียบกันไม่ได้นะครับเช่นว่าถ้าท่านไปเจาะเลือดคนที่เขาเคยฉีดเข้ากล้ามเนื้อของไฟเซอร์มาครบ2โดสแล้วผ่านไป3เดือนแล้วนะฮะส่วนไอคนที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังที่ท่านกำลังทดลองอยู่เนี่ยครบโดสที่2ปุ๊บท่านเจาะภูมิเลยหรือว่าผ่านไป2อาทิตย์หลังจากครบโดส2ท่านเจาะภูมิเลยมันจะไปเทียบกับคนที่ฉีดเข้ากล้ามมา3เดือนแล้วไม่ได้นะครับมันจะไม่เหมือนกันแล้วจะบอกว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับเพราะว่าเราเปรียบเทียบภูมิที่ ไม่ตรงเวลากันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานวิจัยถ้าออกมาก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยว่า เวลาเราอ่านงานวิจัยเราจะไม่สามารถอ่านข้อสรุปของเขาได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราจะพลาดได้เยอะเลยเราต้องไปดูว่าเขาทำยังไงด้วยนะฮะและการเปรียบเทียบแต่ละฝ่ายเนี่ยมันมีความยุติธรรมหรือเปล่าถ้าเราไม่ให้ความยุติธรรมกับทั้ง2วิธีเนี่ยแล้วเราเอาวิธีหนึ่งมาชูโรงขึ้นว่าเขาดีเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็เป็นการที่เราอาจจะไม่ถูกต้องในทางจริยธรรมแล้วก็ในทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับงั้นตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เรื่องของวัคซีนทั้งสองวิธีนี้เนี่ยคือยังไม่ออกมาเลยนะครับถ้าออกมาจนกระทั่งเข้าสู่เฟส 3 ในการทดลองของคนจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันในระหว่างนี้ถ้ามันยังไม่ออกมาผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรคืบหน้านะครับแต่นี่คือเป็นความเข้าใจเบื้องต้นซึ่งท่านลองไปคิดดูต่อก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ